บ้านเขาตามไปที่จังหวัดชลบุรีที่นี่ไปขอโชคศาลพ่อปู่พญางูใหญ่ที่วัดเขาบางทรายใครอยากได้อะไรเด็ดๆเขาว่ากันว่าให้ตามไปที่นี่เลย เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะอย่างที่เห็นนี่ล็อกประตูเอาไว้แบบนี้นะขลังจริงไหม
เนาะ คือขังจริง
ขังเลย
ใช่
มันคนละขัง ปิดประตูเนี่ยก็คือขังเอาไว้ไม่ให้ออก
แต่ที่นี่ขลังและ
แต่
เออ
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ถ้าขลังเนี่ยเข้าใจ
อ๋อ
ๆนี่คือศาลพ่อปู่พญางูใหญ่นะคะอยู่ในวัดเขาบางทรายตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยให้โชคมาแล้วแบบแม่นเป๊ะแม่นเป๊ะ
ยังไง เฮ้ย
และในวันนี้เธอกับคุณแม่ของเธอก็ได้นำสิ่งของมาถวายแก้บนด้วยแล้วก็งั้นขอเพิ่มอีกสักงวดก็แล้วกัน
อืม อ่ะ
อ่าฮะ
ขอโชคขอลาภกันต่อเลยซึ่งผู้ที่ขอโชคอยู่ที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะคือคุณแม่ของเจ้าของคลิปเนาะเห็นไหมที่เขาเขียนไว้เนี่ยเห็นไหมคุณแม่จริงจังมากเนี่ยค่ะ
อืม เออ เอาก็จริงจังอ่ะ
คือคุณแม่เห็นว่าลูกสาวเคยได้
เออ
แม่ก็อยากได้บ้างอ่ะ
อุ้ย
เออ
แม่ก็เลยมาทำแบบนี้เลย
นี่
คุณแม่เห็นไหม
เออ
คุณแม่เนี่ยค่ะล้วงตะกร้าปิงปองเนี่ยคือที่เห็นตะกร้าปิงปองเนี่ยถ้าคุณไปแล้วไม่เจอไม่ต้องแปลกใจนะ
ทำไม
คุณแม่เอาไปเอง
ว้าวเพื่อนแกจัดเองเหรอ
ใช่
นึกว่าของทางวัด
อ้าว
คุณแม่เอาไปเองไปขอแล้วล้วงเลย
โอ
บัตรส่วนตัว
ของส่วนตัวของคุณแม่นะคะ
้ เออ ก็ดี
คุณไปถึงอ้าวไหนไม่เห็นมีให้ล้วงไว้ใช่นะคะของคุณแม่
เออ
โอ
ค่ะ
้
นะคะใครจะทำตามคุณแม่ไม่ว่านะคะพกไปเอง
พกไปเอง
อย่าว่าผมนะ
ค่ะ
คุณต้องจริงจังเบอร์ไหนฮะถึงต้องเตรียมมาขนาดนี้
ใช่
จริงจังมากอ่ะ
คุณ
คือ
พูดเป็นเลื่อยเปื่อย
เออ
บ้านดิฉันยังมี
เอา
<laughs>
ดิฉันไม่จริงจัง
เออ
ที่บ้านยังมีให้แมวเขี่ยเลย
โอ้นั่นไงนั่นไง
เออ
อ้าวสุดท้ายคุณแม่เขาล้วงมาแล้ว
ทำไมอ่ะ มันแปลกเหรอ
มันแปลกเหรอ
พูดไปเรื่อยๆให้เพลินแล้วลืมดูเมื่อกี้แหละ
เออ
นั่นไง
คุณแม่ก็ล้วงออกมาได้3ปองอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขอบคุณเจ้าของคลิปช่อง TikTok ท่านนี้ด้วยนะคะคุณต้องใจ30นะจ๊ะ
จ้า
ดูกันแบบเพื่อความบันเทิง
นะ
โชค
ย้ำตรงนี้เพื่อความบันเทิง
ครับ
ค่ะ
เท่านั้น
ส่วนใครจะทำตามคุณแม่ก็ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ไม่ว่าใครจะเอาไปเองไม่ว่ากัน
เป็นสุขอนามัยส่วนบุคคล
ใช
เอาก็จริ่ง
อ่ะ
ใช่